ผังเลขล็อคงวดวันที่ 1 ธันวาคมให้เลขเด่นในตาราง 5 7 9 8 4 เลขชุด 2 ตัว 8 4 8 5 8 7 8 9 4 5 4 7 4 8 4 9 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนเลขเด่นในตาราง 4 5 เข้า 2 ตัวบน 3 7 เข้า 2 ตัวล่าง เลขชุด 2 ตัว 4 5 เข้า 2 ตัวบน สมการเลขเด่นงวดวันที่ 1 ธันวาคมให้เลขเด่น 5 6 3 เลขชุด 2 ตัว 5 2 5 7 5 4 5 1 5 8 6 0 6 2 6 7 6 9 6 1 3 4 3 1 3 2 3 7 3 8 นิตยสารยี่ปั๊วงวดวันที่ 1 ธันวาคมให้เลขเด่น 7 8 9 4 เลขชุด 2 ตัว 70 71 73 74 79 80 81 83 84 89 90 91 94 99 45 46 ระวังเบิ้ล 77 88 เลขชุด 3 ตัว 071 273 074 270 280 381 083 184 089 190 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขชุด 2 ตัว 73 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 37 เลขชุด 2 ตัว 54 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 45